ตัวลูกเขาก็เรียนจบแล้วพี่เทอมนี่ปาไปเอาทะเลกับหมอ
แล้วจะเอารถไหนไป
เขาไว้พอกันไปพอรถก่อนกัน
อืมเอ๊ะเคเคเคไปก็ไป
ไปไป ขี่เร็วแต่เร็วอ่ะ
มันทอดอัดกันอะ
สวัสดีเจ้าอินซูเจียงฮะสำนักงานใหญ่กรมสวัสดีในบ้านเจ้านี่มาติดต่ออย่างนะเจ้า
ปีวันเดี๋ยวพอรถแด
อันเชิญทุกคนชมรมกินน้ำเย็นๆก่อนนะเจ้าปี
ไปเอารถไปจอดกัน
อีซูของเรามีหลายรุ่นเจ้าปีผมคนสนใจแบบไหนเจ้า ปีแรกที่เราไปเอาทะเลแล้วก็ไปหลายวันลูกปีกระตัวใหญ่ใหญ่โผก็นักเนี่ยปีต้องใจดูได้นะอันเป็นตัวนี้เลยเจ้าน้องแนะนำเป็นตัวสี่ประตู Hi Lander เจ้าเดี๋ยวน้องพาไปพอเจ้า
นี่เลยกับสี่ประตู Hi Lander หนึ่งจุดเก้า L Auto นะคะ สวยงามมาก ๆ ดีไซน์พิเศษเบาะผ้าพรีเมียมมาพร้อมกับเกียร์ออโต้ Lineartronic หก สปีดขับขี่ง่ายสบายขา ห้องโดยสารกว้างขวางพร้อมกับไฟท้ายแบบ Triple Armor แอล อี ดี สวยงามจ้า
เป็นไรของเจ้าปีตรงสเปคปะเจ้า
อีกะตัวเนี้ยสุดยอดเลยบริการก็ดีแนะนำก็ดีซื้อเรื่องตัวเนาะซื้อสดน่ะ อันจองเลยมีรถพร้อมส่งมอบก็
มีเจ้า
อันปีก็ออกวนเลยอัน
โอเคเจ้าอันน้องไปแปลงรถกำเจ้าปีรอกำเนอร์